องค์นี้เป็นพระที่ไม่เล่นกันครับยังไม่มีราคาของใครของเด็กเหรอ ตอนนี้มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนน้องมาจากไหน ฮะ ฮะ น้องมาจากบ้านเอื้ออาทรเหรอ อ๋ออยู่ในแฟลตบ้านเอื้ออาทรอ้าวแล้วทำไมถึงมีพระ เออไปเอามาจากไหนลูก แม่ให้มาเออให้พี่ อ๋อแล้วเป็นเซียนพระด้วยเหรอ แล้วทำไมถึงเอาพระมาให้ดูอ่ะหนูอายุเท่าไหร่ สิบขวบกับสิบเอ็ดขวบเป็นพี่น้องกันเหรอ เป็นเพื่อนกันแล้วอยากเป็นเซียนพระเหรอ หรืออยากทำอะไรนี่น้องมาทำนี่ตั้งใจเอาพระมาให้ดูเพราะอะไร ไม่รู้ครับอ้าวกูงงแล้วเอาใหม่เอาใหม่น้องตั้งใจเอาพระมาให้ดูเพราะอะไรจะมาปล่อย ถ้าปล่อยได้จะปล่อยถูกไหม แล้วคราวนี้ปล่อยไม่ได้เป็นพระที่เขาไม่เล่นกันอ่ะจะโกรธใครโกรธพี่อ้วนคนนี้ไหม ไม่โกรธนะให้โกรธใครโกรธพี่ใช่ไหม ไม่โกรธเหรอโกรธไหม แล้วทำไมถึงชอบพระเหรอ ชอบพระเหรอ อ่ะเดี๋ยวอยากออกกล้องไหม ให้เพื่อนแซวหน่อยไหม ไม่ออกเหรอออกหน่อยไหมแต่เมื่อกี้ออกเฉียวๆไปแล้วนะ ออกไหมอยากไปเล่าให้แม่ฟังไหมเดี๋ยวพี่ให้พระสององค์อ่ะออกกล้องเดี๋ยวพี่ให้พระสององค์คนละองค์เอาไหมเอาเอาเลยนะออกกล้องเลยโอ้โหทำไมทำไมเปลี่ยนใจง่ายจังเลยเนี่ย โอเคนะครับนี่น้องสองคน หนูอยากอยากเป็นเซียนพระเหรอ อยากเป็นเซียนพระเหรอเพราะอะไรถึงอยากเป็นเซียนพระ อ้าวไม่รู้ครับโอเค อ้าวไม่เป็นไรถือว่าต้องบอกก่อนว่านี่ปิดเทอมเหรอช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหม อ๋อปิดเทอมโอเคดีแล้ว อย่างน้อยเราศึกษาสิ่งที่เราชอบในวันนี้มัน search หาข้อมูลได้ในอากู แต่สมัยตอนที่พี่เล่นพระเนี่ยพี่ต้องเดินรู้ต้องเดินเรียนรู้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีอากูเปิดคอย search หาข้อมูลไม่มีทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองถูกแล้ววันนี้ที่เอาค่อยอย่างน้อยนะตอนเด็กๆต้องบอกว่าถ้าผมไม่เล่นพระผมติดยาไปแล้วนะครับแต่บังเอิญว่าผมอ่ะเลือกช่องทางและเส้นทางที่ถูกต้องมาเล่นพระจึงทำให้ผมอ่ะไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติด นะครับทั้งที่เพื่อนผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนไอ้โจ้เนี่ย ก็ไปบำบัดกี่ครั้ง อ่ะมึงมาเข้ากล้องมึงเล่าความจริงหน่อยไม่เป็นไรหรอกมึงไม่ต้องอายหรอกมึงมึงเล่าเหอะมามาอ่ะนี่นี่เป็นเพื่อนผมสมัยเรียนอ่ะมึงมาดิเมื่อเวลาทำประโยชน์นี่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์เลยมึงนี่ นะครับ นี่ผมจะเล่าผมไม่ได้เผาเพื่อนนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือนี่มันเป็นเพื่อนผมสมัยเรียนมหนึ่ง นะครับมึงไปบำบัดกี่รอบ
รอบเดียว
เฮ้ยทำไมรอบเดียววะ
รอบเดียวว่าว่า
อ๋อโดนจับได้รอบเดียว
คือถ้าเราหลงหลงผิดไปแล้วอ่ะ
อ่า
ถ้าเรากลับตัว
อืม
สังคมให้อภัย
อ่าสังคมให้อภัยนี่ก็คือหนึ่งในคนที่ เกือบแล้ว เกือบติดคุกด้วย <laughs> โอเคไม่เป็นไรอยากจะบอกให้ฟังเฉยๆว่านี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนผมมหนึ่งมสองมสาม เขาเลือกเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งแต่ผมเลือกเส้นทางของการเป็นเซียนพระมันก็เลยหลบเลี่ยงการที่จะเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดทำให้ผมเรียนรู้ที่จะศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ยมหนึ่งมสองนะ นะเอาเป็นว่า ถ้าน้องตั้งใจเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าน้องก็สำเร็จได้อ่ะพี่ให้พระคนละองค์แหมตอนแรกบอกไม่ออกกล้องพอให้พระออกกล้องเลยโอเค